มามื้อนี้เด้อจ้าน้องต้าจัดให้จ้า น้องต้าจัดให้จ้างานนี้จ้า ขนาดตัดหน้ายังรอด้วยจ้า ตอนนี้ ตัดใกล้เสร็จแล้วจ้ะ รอบบ้านแล้ว สวัสดีแม่แม่ FC สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนจ้ะ ขย้อยไหนานกลับมาแล้วจ้า ควานช้างบอกว่า welcome back ค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องต้าจ้าวันนี้มาตัดหญ้าให้เองเลยจ้า ขยันจังจองเป็นลูกเขยได้ปะจ้าน้องต้า ได้จ้าน้องต้ายังโสดจ้า สวัสดีค่ะสบายดีไหมไข่ย้อย สบายดีค่ะ ทำไรขายไข่ย้อยวันนี้ วันนี้ยังไม่ได้ทำจ้ะประมาณวันพุธ พฤหัสจ้ะก็จะทำน้ำแล้วก็ขนมครกจ้า เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อนจ้าสักวันหนึ่งจ้ะ สักวันสองวันจ้า ตอนนี้เสียงก็ดังแรงเติบจ้ะ ฝั่งนี้น้องต้าเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วจ้ะเหลือไปข้างหน้าตรงนู้นจ้ะนิดนึงจ้ะ จุดตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะคะหน้าบ้านจ้ะ สวัสดีค่ะย้อยไม่เห็นหน้าเสียดายแม่ขอดูหน้าไข่ย้อยหน่อยสิ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ หายไปใส่มา ฝั่งนี้เดี๋ยว พ่อไหวบอกว่าเดี๋ยวมาตัดให้แปลนเลยค่ะ บันไดไม่ได้มาอยู่โดนก็ปวกขึ้นจ้ะ คนนี้ไข่ย้อยคนเดิมนะจ๊ะ เขินจัง ไข่ย้อยคนเดิมจ้ะ เพิ่มเติมคือความสวยขึ้นมาจ้ะ สวยขึ้นมานิดนึงค่ะ กล้องอาจจะสั่นแหน่เด้อจ้ะ พอดีว่าหาขาตั้งกล้องบ่เจอค่ะ น้องต้าบอกว่าเดี๋ยวจัดให้จ้า ตรงนี้สีดอเงินจะอยู่ตรงนี้ด้วยจ้ะ ตรงนี้สีดอ โอ้ย สีดอเงินก็จะผูกอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ ตรงนี้แหละ ตรงที่ไข่ย้อยยืนก็ไปตรงนู้นก็กางเต็นท์ดูช้างได้จ้ะ ตอนเช้าก็แม่ๆ FC ขึ้นมาก็มานอนจิบกาแฟได้จ้ะ ส่วนข้างหลังก็จะเห็นทองเพชรเนาะจ้ะ ทองเพชรแม่ทับทิมจ้ะ แล้วก็สีดอเงินจ้า ไข่ย้อยสวยเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวย สวยเหมือนเดิมจ้ะ เพิ่มเติมคือความอ้วนค่ะ น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาหลายเติบค่ะ มืออาจจะสั่นๆ แหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าบ่ได้ถ่ายมาโดนจ้ะ ต่อไปนี้แม่ๆ ก็จะเห็นไข่ย้อยลงคลิปให้เบิ่งทุกมื้อทุกมื้อเลยเด้อจ้ะ เรียบร้อย น้องต้าบอกว่าเรียบร้อยจ้า จะไปทำขนมครกตรงไหนล่ะไข่ย้อย ไข่ย้อยคิดอยู่จ้ะ อาจจะทำอยู่บ้านแม่ยายค่ะ เพราะว่ามันไม่มีลมค่ะ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็มันน่าจะมีลมเข้าค่ะ น่าจะทำอยู่ตรงบ้านแม่ยายค่ะ ขนมครกค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ฮ้อนเด้อจ้ะ เย็นๆ นิดนึงค่ะ ข้างหลังก็เป็นช้างเนาะจ้ะ ก็ โอ้ย นั่งเบิ่งช้างสบายใจค่ะ อันนี้ผมจริงเด้อค่ะ บ่แม่นผมปลอมเด้อค่ะ มื้อนี้ไข่ย้อยขี่รถเลาะเนาะ ควาญช้างว่า เอ้า คือสวยแท้ โอ้ย ไข่ย้อยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะ ก็สวยอีหลีล่ะจ้ะ ตอนนี้แม่ลำไยมาแล้วจ้ะ แม่ลำไยบอกว่าสิมาเฮ็ดอีหยังให้อีกบุจ้ะนี่ ลูกแม่ก็ทำเนยกรอบวันเสาร์ วันธรรมดาทำงานจ้า
คนสวยมาแล้วค่ะ
แม่ลำไยมาแล้วจ้า
มาแล้วค่ะ จะมาหาไข่ย้อยนะคะ ป้าดทรงผมเจ้าแม่
สวยปะ
คนละครึ่งปะนะสมพ่อผลมันมาตกดอกเนาะ
ใช่เหรอ ดีแล้วมันจะได้แรงจะได้ขายของได้
เฮ้บัวหิมะ
บัวมาหน่อย
บัวหิมะไปหน่อย
ส่วนด้านนี้เป็นแม่ลำไยจ้ะ
แม่ลำไยค่ะ ถือไม้คอนมาด้วยค่ะ
ถือไม้คอนมาด้วยจ้ะ ไม้กันสั่นที่ไม่ได้ใช้ค่ะ
ลักมาค่ะ ลักมาค่ะ
ต่อไปก็จะมาเบิ่งบัวหิมะกันค่ะ ขย้อยพ่อชื่นกำลังอกหักนะคะ
อ๋อ แมนแมน
พ่อชื่นไหน
โอ้ย
อ๋อ พ่อชื่นเหรอโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยสวัสดีค่ะไข่ย้อย สวัสดีพี่อะไรเนาะนี่ พี่ช้าบอพี่ยะบอ
ป้าจะไหนตัดเป็นดีเถอะ
นี่คนตัดน้องต้าเลยจ้า
ตาทำไมตัดเป็นดีเถอะนายฮะเหี้ยเขาไม่เอาแล้วอ้ายเขาไม่เอาแล้วมาที่นี่
เออเยี่ยปาก
อุ้ยพ่อชื่นโสดไข่ย้อยต้องไปดามใจให้แล้วแหละ
มาคือกันอู้อันตรายเรามาจับเราอู้
มาตึงมันของเจ้าของมันเจ้า
พี่หยาจ้า สวัสดีพี่หยาจ้า มันตอนนี้บรรยากาศก็ร้อนเนาะจ้ะกำลังตอนนี้ขยอยก็กำลังจะเคลียร์ของมาถึงดนๆแล้วจ้ะพอดีว่ากลับบ้านเนาะจ้ะอันนี้ส่งผมนะจ้ะขั้นมัดไปกับสิเป็นจังสี่ค่ะ ตอนนี้อากาศมันหอนมาจากขอทัดหูเนี่ยจ้ะนิดนึงค่ะ อย่ามาแซวหนามาหนูเด้อค่ะ จูจูอย่าเสียงดังไข่ย้อย แม่ FC ก็อย่าเสียงดังนะคะ หนูต้องไปหาพ่อชื่นแล้วแหละ หนูต้องแต่งตัวยังไงดีคะแบบสวยๆ หนูต้องพอผ้าชื่นมาตัดหญ้าตรงนี้แล้วล่ะค่ะ ตัดหญ้าไปให้ชื่นแล้วล่ะค่ะ รักหญ้าแม่ใหญ่ไปให้ชื่นใจก่อนค่ะ อย่าช้านะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอบคุณ FC ค่ะ หนูจะรีบๆเลยนะคะแม่ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวฝั่งนี้จะทำถนนมาให้จ้า ขอบคุณพี่หยาจ้า
เขาบอกเขาจะมาปรับพื้นที่ให้ถนนออกไปถนน
ตรงนี้เดี๋ยวอีกงานก็จะเป็นถนนนะจ้ะข้างหลังบ้านก็จะเป็นสวนหย่อมหลังบ้านจ้ะไว้ให้แม่ใหญ่มานั่งเล่นจ้ะ <laughs> ตอนนี้คนดู500,000แล้วค่ะ แม่แม่ FC เป็นอย่างไรแน่นอนจ้ะตอนนี้ทำคะแนนด่วนนะไข่ย้อยจ้า ไข่ย้อยต้องเอาควายควานเดียมาผูกเลี้ยงตรงหลังบ้านแล้วแหละ
ดอกเงินครับ ดอกเงิน
ต้องพาดอกเงินมาด้วยแล้วแหละ แม่แม่ FC เป็นอย่างไรแน่นอนจ้ะสบายดีป่ะจ้า
อีบัวหิมะจ้องจะกัดมันไหม